ถ้าไม่อยากให้กล้ามเนื้อหายควรทำยังไงบ้างครับโหยใครไม่อยากให้กล้ามเนื้อหายนะครับกด save กดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับโดยปกติแล้วนะครับกล้ามเนื้อหายเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับเรากินน้อยเกินไปครับอย่าลืมนะว่าร่างกายเราอ่ะมันต้องใช้พลังงานในการหล่อเลี้ยงในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานะครับเพื่อให้มันคงสภาพเพื่อให้มันแข็งแรงเพื่อรักษาสภาพของมันไว้เพื่อซ่อมแซมอาการบาดเจ็บของมันนะครับมันต้องใช้พลังงานและถ้าเกิดเรากินไม่ถึงกินไม่พอนะครับพลังงานมันไม่เพียงพอเพื่อจะไปทำให้กล้ามเนื้อมันอยู่หรือว่า firm อยู่ได้มันก็จะมีโอกาสสูญเสียได้นะครับสองเลยนะครับการที่ทำให้กล้ามเนื้อหายไปคืออายุครับคนที่อายุสามสิบบวกขึ้นไปแล้วนะครับสามสิบ up up แล้วใครสามสิบ up up ยกมือขึ้นหน่อยนะครับ <laughs> คนที่อายุสามสิบ up up ขึ้นไปนะครับ อ่าระบบเผาผลาญในร่างกายมันจะต่ำลงนะครับการสังเคราะห์โปรตีนการสร้างกล้ามเนื้อการ keep mass มันจะต่ำเองโดยธรรมชาติเราลองสังเกตดิผู้เฒ่าผู้แก่นะครับอากงอาม่าปู่ย่าของเราอ่ะทำไมเขาผอมลงอ่ะ ผอมแบบกล้ามเนื้อสลายนะไม่ได้แบบบางคนอ้วนแต่มันอ้วนไขมันไม่ใช่นะครับเอาแบบผอมแบบผอมแบบกล้ามเนื้อสลายนั่นแหละครับมันเป็นกลไกตามธรรมชาติอันนี้แหละคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้กล้ามเนื้อมันหายและทีนี้ทำยังไงให้มันเก็บไว้ได้นะครับแบ่งเป็นสองอย่างครับอันที่หนึ่งกินให้ถึงกินให้พอกินให้ถึงกินให้พอกินอะไรบ้างพี่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีมันไม่ใช่แค่เฉพาะโปรตีนครับที่เป็นตัวช่วยเก็บกล้ามเนื้อหรือว่ารักษามวลกล้ามเนื้อคาร์โบไฮเดรตก็สำคัญไขมันดีก็สำคัญครับเพราะฉะนั้นควรจะกินให้ถึงกินให้พอนะครับสอง weight training ครับออกกำลังกายครับทำไมอ่ะเวลา weight training เวลาออกกำลังกายเราลองสังเกตดิสมมุตินะหน้าแขนแล้วกัน biceps อ่ะ ถ้าเกิดเราเล่นหน้าแขนอยู่ประจำอย่างเงี้ย มันเป็นการบอกกล้ามเนื้อโดยตรงเลยครับว่าเฮ้ย ยังต้องใช้งานนะกล้ามเนื้อตรงนี้ยังต้องใช้งานอยู่นะอย่าสลายนะหรือถ้า diet อย่าเอาออกไปเยอะค่อยๆเอาออกไปเอาเดียวพอนะครับเพราะมันต้องใช้งานอยู่ร่างกายมันจะรู้แบบนี้ครับเราเป็นการบอกร่างกายโดยตรงเลยเวลาเราออกกำลังกายว่าไอ้กล้ามเนื้อมันเนี้ยมันยังใช้งานอยู่นะครับเหมือนกันน่ะเราลองคิดดิถ้า ถ้าแบบเด็กๆอ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้แบบผ่านการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้สมองเราก็ฝ่อไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยมันก็จะฝ่อมันก็ไม่ได้ใช้มันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆเหมือนกันครับร่างกายก็เหมือนกันกล้ามเนื้อก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสองวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและ keep มวลกล้ามเนื้อ keep mass ไว้ได้แบบได้ผลด้วยนะครับลองไปทำตามดูใครมีปัญหาตรงนี้อยู่เอาสองอันนี้ไปทำตามดูแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยนะ โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ส่วนบุคคลว่าต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่บ้างนะครับสองโปรแกรมออกกำลังกายครับต้องออกกำลังกายแบบไหนถึงจะรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้สาวๆอยากปั้นก้นกลัวก้นหายต้องทำยังไงบ้างต้องกินยังไงบ้างนะครับสาม cardio ยังไง ครับโซนหัวใจต้องเท่าไหร่ cardio แบบไหนกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อผมสอนทั้งหมดนะครับไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไม่ใช่ไข่ต้มกินข้าวนอกบ้านก็ได้แน่นอนนะครับใครสนใจนะครับคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับจะไปถึง สามแสน sub